Allah says, says and it will be. Kun fayakun. Be and it will.
ครับกลับมาพบช่วงที่สองของรายการครับ เรายังมีเนื้อหาของเรื่องของสุขภาพนะครับในช่วงของการทำฮัจญ์นี้มานำเสนออีกนะครับแต่ว่าสำหรับสายสดแล้วก็ผู้ที่ต้องการที่จะฝากคำถามก็สามารถฝากไว้ได้นะครับที่เบอร์โทร
ครับ ครับ
ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า สี่ เก้า สาม ห้า นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า สี่ เก้า สาม ห้า นะครับหรือจะส่งข้อความมาทางอีเมลก็ได้นะครับ มาถึง เรานะครับได้ที่ สบายดีขีด ดับเบิลยู ซี แอท จีเมล ดอท คอม นะครับสะกดอย่างนี้นะครับ S A B A I D E E ขีด W C แล้วก็เครื่องหมาย at sign นะครับ gmail dot com
ขีดนี่คือขีดตรงกลางใช่ไหมครับ
นะครับ ขีดตรงกลางนะครับใช่ครับอันนี้ก็เป็นอีเมลที่เอาไว้ รับ คำถามหรือว่าข้อคิดเห็นนะครับจากผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่เราจะได้รับรายละเอียดจากพี่น้องนะครับแล้วก็ถ้าคำถามไหนที่เราไม่สามารถที่จะตอบ ได้ทันในช่วงรายการของเราเราก็จะเก็บเอาไว้นะครับ
ครับ พยายามติดต่อกลับนะครับ
หนึ่งก็คือติดต่อกลับนะครับสองก็คือกลับเอามา
คือครั้งหน้า
ตอบใน รายการครั้งต่อไปนะครับ ผมมีภาพสไลด์นะครับ นะครับอันนี้เป็น ภาพของ สมุดสุขภาพนะครับที่เราแจกให้กับฮุจญาตทุกท่านนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยนี่คือหน้าปกนะครับจะมีรูปสี่เหลี่ยมอยู่สามกรอบข้างบนนะครับตรงประมาณ ในหน้าสีขาวนะครับก็จะเห็นว่าเออก่อนที่จะทำฮัจญ์เนี่ยนะครับก็จะต้องมีการตรวจจากแพทย์ก่อนประมาณสามครั้งนะครับเพื่อเป็นการคัดกรองสุขภาพของท่านนะฮะ
ครับ
นะครับพอไปถึงที่ฮัจญ์เนี่ยเราก็จะเห็นว่าโอ้เรามีสถานที่ที่จะต้องเดินทางไปหลายแห่งเลย นะครับแต่ละแห่งนี่ก็จะ บางทีก็มีการเดินเท้าบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็ จะต้องเตรียมตัวเตรียมใจที่จะต้องวันหนึ่งนี่อาจจะต้องเดินทางหลายกิโลเหมือนกันนะครับ ในส่วนที่อยู่ในมักกะนะครับพอถึงช่วงเวลาฮัจญ์จริงๆเนี่ยก็จะมีการเดินทางไปตามไปตามสถานที่ต่างๆนะครับก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์สมบัติอยู่พอสมควรนะครับเดี๋ยวในรายละเอียดค่อยว่ากันนะครับในภายหลังนะครับ
ครับ ครับ
ในส่วนของที่จะไปทำฮัจญ์นี่สิ่งที่เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจก็คือการพยายามหาข้อมูลแล้วก็ทำความคุ้นเคยเกี่ยวกับ
ครับ
บริบทต่างๆหรือสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากาศ นะครับที่อยู่อาศัยนะครับน้ำดื่มน้ำกินน้ำใช้จะหาที่ไหนอะไรยังไงนะครับ จะเตรียมตัวอย่างไรนะเรื่องของการเดินทางอีกนะครับจะเดินทาง โดยเท้าโดยรถหรือว่าโดยเครื่องบินระหว่างประเทศนะครับเช่นเดินทางจาก มักกะไปมะดีนะห์
ครับ
ก็อาจจะบางกลุ่มก็อาจจะได้
ครับ
เดินทางโดยใช้สายการบินภายในประเทศนะครับแล้วก็ต้องประเมินเรื่องของเรื่องของฝูงชนที่ค่อนข้างแออัดด้วยนะครับว่าจะ
ครับ
บางทีบางช่วงเวลาที่ไปประกอบศาสนพิธีต่างๆนะครับ ช่วงเวลาบางช่วงนี่คนอาจจะยังไม่ค่อยมีก็เราก็เลือกเวลานั้นที่จะไปนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงของ การที่จะ เกิดอุบัติเหตุหรือว่า สิ่งที่เราไม่คาดหมายจากการที่ไปอยู่ในฝูงชนที่แออัดอย่างนี้นะครับ
ก็ คือถ้าเกิดโต๊ะครูทั้งหลายก็คงได้มีการเลคเชอร์หรือมีการพูดให้ฟังว่าอะไรเป็นยังไง เช่น เวลาไปขว้างเสาหิน เวลาอัฟดอน อัฟดอนหมายถึงได้ผลบุญเยอะที่สุดก็คือหลัง ดูรีใช่ไหมครับ แต่เวลานั้นเนี่ยเป็นเวลาที่แดดร้อนแล้วคนก็แออัด
ครับ
แล้วจริงๆเนี่ยเขาจะมีการจัดระบบระเบียบว่าแต่ละประเภทแต่ละโซนเนี่ยจะให้ออกมาจากที่พักเพื่อไปขว้างเสาหินเวลาไหนเพื่อจัดการการจราจรเนี่ยไม่ให้ติดขัด แต่ว่าบางครั้งเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ทำตามกฎ เราต้องการผลบุญสูงสุดแล้วเราแข็งแรงไม่พอเนี่ยก็จะเกิดผลเสียกับตัวเราเอง
ใช่ครับ
นะครับ
เดี๋ยวขอภาพ insert ด้วยนะครับ ครับ สภาพแวดล้อมที่ประเทศซาอุดิอาระเบียก็อาจจะแตกต่างเราอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
มาแล้วครับ
ฝุ่นนะครับอากาศที่ค่อนข้างร้อนบางทีในช่วงกลางวันนี้มากกว่า สี่สิบ องศา
ช่วงนี้ที่ไปเนี่ยเป็นช่วงที่เพิ่งจะพ้นจากช่วงที่ร้อนที่สุดแต่ก็ยังร้อนมากๆอยู่
ครับ ยังร้อนมากๆครับ
ครับ
กลางคืนจะเย็นมากมากไหมครับกลางคืนตอนนี้
จริงๆเนี่ยก็จะเย็นนะครับและถ้าเป็นหน้าหนาวสามารถหนาวได้มากกว่าเมืองไทยเยอะด้วย
ครับ อ่า ครับอันนี้ก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาเรื่องของการพยายามปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนะครับในช่วงตอนกลางวันเนี่ยที่มีอากาศ
ปรับตัว
ค่อนข้างร้อนมากๆเนี่ยอย่าลืมว่าจะต้อง ทานน้ำบ่อยๆนะครับจิบน้ำเป็นระยะเพื่อไม่ให้ร่างกายเราขาดน้ำนะครับ
พยายามอย่าขาดน้ำนะครับแล้วก็น้ำเนี่ยขอให้เป็นน้ำสะอาดแล้วก็ ระวังน้ำที่มีการปนเปื้อนของคลอรีนเยอะนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยน้ำบางแหล่งเนี่ยไม่ใช่น้ำดื่มเขาใส่คลอรีนไว้เยอะแล้วเราเผลอเข้าใจหรือว่าอาจจะมีการสับอะไรเงี้ยแล้วเราเอามาดื่มเพราะฉะนั้นเนี่ยการดื่มน้ำที่มีคลอรีนแรงๆเนี่ยจะทำให้เกิดการอักเสบของทางเดินหายใจและทำให้เจ็บคอเป็นหวัดง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนิดนึง
ครับ ครับแล้วก็เรื่องของการเดินทางนี่ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น นะครับอุบัติเหตุทางโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อุบัติเหตุจราจรนะครับเวลาเดินข้ามถนนเนี่ยเรามักจะมีรายงานหรือว่าเกิดเหตุให้ ได้ยินอยู่เป็นประจำนะครับก็คือมี ถูกรถชนเนี่ยอยู่เป็นทุกปีเลยนะครับ
คือมารยาทการขับรถของคนที่นั่นเนี่ยนะครับไม่ไม่เหมือนเราแล้วก็การสื่อสารเนี่ยอาจจะสื่อสารกันลำบาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดหนึ่งอย่างที่คุณหมอแม็กว่าจริงๆนะครับ
ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือความไม่เคยชินนะครับเนื่องจากว่าระบบจราจรที่นั่นแตกต่างจากระบบจราจรที่เมืองไทยนะครับ ที่เมืองไทยเราเนี่ยเราขับรถชิดซ้ายนะครับ
ซ้าย
ที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะขับรถชิดขวานะครับ งั้นเวลาเดินข้ามถนนเนี่ยบางทีเราหันหน้าไป
ผิดด้าน
ด้วยความเคยชินผิดด้านนะครับ เดินข้ามถนนไปเราไม่ได้ดูให้มันท่วนถี่เนี่ยโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสนะครับ
ครับ
มองไปทางแต่รถมาอีกทางนี่โดนนะครับ ก็ เรื่องของ ปีนี้เนี่ย จำนวนคนอาจจะน้อยกว่าปีที่แล้ว
เพราะว่ามีการซ่อมมัสยิดเขาก็เลยมีการจำกัดปริมาณ
นะครับ
แล้วก็ สถานทูตเองเนี่ยออกวีซ่าให้ลดลงทุกประเทศอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ ก็แต่ว่าถึงแม้ว่าจะลดจำนวนลงแล้วเนี่ย ก็ยังมีความหนาแน่นอยู่ค่อนข้างมากนะครับอยู่สองล้านกว่าคนได้นะครับ
ครับ ครับ
ในปีนี้นะฮะ ก็ อยากจะแนะนำว่า เอ๊ะ น่าจะหลีกเลี่ยงช่วงที่ มีผู้คนหนาแน่นหรือว่าแออัดนะครับ แต่ว่าอาจจะ หลีกเลี่ยงลำบากยังไงแล้วเนี่ยก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าท่านมี ปัญหาเรื่องของ การไอการจามนะครับ ก็ช่วยใช้หน้ากากอนามัยด้วยนะครับ
คือโรคติดต่อทางเดินหาย
อันนี้ก็สามารถป้องกันได้นะครับ
โรคติดต่อทางหายใจเนี่ยนะครับการเจ็บคอเป็นหวัดเนี่ยตั้งแต่เล็กน้อยๆจนถึงหอบ หรือว่าปอดอักเสบเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่แปลกที่จะเจอได้ที่นั่นเนี่ยนะครับเพราะว่าหนึ่งสภาพอากาศค่อนข้างแห้งสองเนี่ยการที่อยู่ในสภาพที่แออัดแล้วบางครั้งเนี่ยอากาศถ่ายเทได้ไม่ดีแล้วก็เนื่องจากว่าพี่น้องมุสลิมเนี่ยมาจากที่ต่างๆทั่วโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบคทีเรียประจำตัวของคนแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะมีการแลกเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้มีอาการได้นะครับผม
ครับ แล้วก็ขอแนะนำ หน่วยพยาบาลนะครับ ในรูปนี้ก็จะเห็นว่าทางหน่วยพยาบาลไทยเราเนี่ยก็จัดที่ไว้สำหรับ ดูแลสุขภาพของคุจญาตนะครับทุกปีนะครับ ในภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้นี่ก็คือภาพของโต๊ะคุณหมอนะครับ ว่าเราเตรียมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่จะ ตรวจดูแลสุขภาพของท่านนะครับ ในรูปก็จะ เป็นอย่างนี้นะครับต่อไปนี้ก็จะเห็น รูปของคนที่มาใช้บริการนะครับ เดี๋ยวขอภาพด้วยครับ นะครับ อันนี้นะครับทุกปีแล้วก็จะมีการบริการทางการแพทย์อย่างนี้นะครับ ทีนี้มากันเยอะมากนะครับ บางวันเนี่ยนะครับถึงวันละแปดร้อยราย นะครับ ที่มารับบริการทางการแพทย์ของเรานะครับ
ครับ
แล้วก็จะเห็นว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่หายไปเลยนะครับ ก็คือช่วงที่ ไปทำฮัจญ์กันนะครับ ก็คือช่วงวันที่แปดถึงวันที่สิบสามเดือนซุลฮิจญะห์
ครับ
ช่วงนี้เนี่ยทางการซาอุเนี่ยเขาห้ามนะครับ ไม่ให้ทางแพทย์หรือว่าพยาบาลเนี่ยให้การรักษาเลย
ห้ามเป็นทางการห้ามการให้การรักษาเป็นทางการ
นะครับ ใช่ครับ เพราะว่าทางซาอุเนี่ยถือว่าเขาให้บริการเรื่องนี้อยู่แล้ว นะครับแม้งั้นช่วงนี้เนี่ยถ้าหากมีปัญหาเรื่องของการเจ็บป่วยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะทำหน้าที่ในการ refer หรือว่านำส่งคนไข้ไปตามสถานบริการทางการแพทย์ของซาอุนะครับก็คือเรียกง่ายๆว่าคือสถานีอนามัยของเขาก่อนถ้าเจ็บป่วยมากๆอาจจะต้องส่งโรงพยาบาลนะครับซึ่งทางซาอุเนี่ยก็มีเบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉินเหมือนกับเหมือนกับสายฉุกเฉินของเราเหมือนกันอย่างหนึ่งหกเก้านะทางซาอุเขาก็จะมีสายฉุกเฉินของเขาอย่างนี้เหมือนกันนะครับถ้าเรื่องด่วนที่จะต้องดูแลรักษาชีวิตหรือว่าเป็นภัยคุกคามที่อาจจะทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตเนี่ยเขาก็จะมีรถพยาบาลฉุกเฉินมารับผู้ป่วยไปนะครับ
ครับ ครับ ซึ่งจริงๆปัจจุบันนี้ดีขึ้นเยอะ เพราะสมัยก่อนเนี่ยเรื่องของการจราจร traffic flow เนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ
ครับ
รถพยาบาลเนี่ยเข้าไปไม่ถึงที่ผู้ป่วย ปัจจุบันเนี่ยเขาจัดระบบระเบียบตรงนี้ได้ดีขึ้นบ้างนะครับ
ครับทีนี้มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ต้องเอามาเตือนก็คือว่าปีนี้เนี่ยมีความกังวลในเรื่องของการระบาดของเชื้อไวรัสตัวใหม่
ครับ
นะครับก็คือที่เราเคยพูดถึงกันอยู่แบบเนืองๆนะครับก็คือโคโรนาไวรัสสายพันธุ์สองพันสิบสองนี่นะ ครับ
Middle Eastern นะฮะ
ใช่ครับที่เกรงว่าจะมีการติดเชื้อแล้วก็นำเชื้อเนี่ยมาระบาดสู่เมืองไทยนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขก็พยายามเตรียมการเตรียมรับภาวะนี้อยู่นะครับก็บอกกล่าวหรือว่าอบรมแนะนำกับทางทีมแพทย์พยาบาลนะครับว่าถ้าหากว่าพบผู้ป่วยที่สงสัยว่าจะป่วยเป็นเรื่องของโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่เนี่ยก็ส่งข้อมูลกลับมาที่กระทรวงนะครับทางศูนย์ก็อาจจะมีการสื่อสารกันแล้วก็มีข้อสั่งการหรือว่าข้อแนะนำว่าจะต้องเตรียมรับกับสถานการณ์อย่างนี้อย่างไรบ้างนะครับซึ่งถามว่าเรื่องนี้น่ากลัวไหมในสถานการณ์จริงๆแล้วตอนนั้นเราก็ไม่ค่อยได้ยินข่าวอะไรมากนักนะครับตอนนี้
คือแต่จริงๆเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าผมว่าคนทั่วไปเนี่ยจะตื่นกลัวเรื่องนี้มาก แล้วเป็นเรื่องที่ตื่นกลัวทั่วโลกไม่ใช่ว่าประเทศไทยนะครับ
ครับ
ทุกคนมองว่าฮัจญ์เนี่ยเป็นการที่คนทั่วโลกมาพบ แล้วเข้าไปยังบริเวณที่อาจจะมีการระบาดและนำออกมา แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูจริงๆเนี่ยจุดที่มีการระบาดเนี่ยยังไม่ใช่มักกะฮ์ยังไม่ใช่มะดีนะห์แต่เราก็ไม่รู้ว่าในช่วงที่ฮัจญ์เนี่ยจะมีใครนำเชื้อเข้ามาในบริเวณนั้นไหมนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมนุษย์มีสิทธิ์ที่จะกังวล แล้วเขาคนที่กังวลส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่มุสลิม แต่ว่ามุสลิมเองเนี่ยก็ควรจะต้องระวังนะครับ แล้วผู้ที่ได้รับเชื้อแล้วถึงแก่กรรมส่วนใหญ่คือผู้ที่อ่อนแอเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว เช่นมีโรคเรื้อรังหลายๆอย่างนะครับ เบาหวานความดันโรคหัวใจสูงอายุ หลายๆคนเนี่ยเป็นมะเร็งแล้วรับการรักษาอยู่
ครับก็ ความจริงถ้าจะพูดถึงเรื่องของผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่มาหาหมอที่ที่มักกะหรือที่มะดีนะห์เนี่ย ส่วนใหญ่มักจะเป็นเคสอะไรบ้างครับ
เอ่อเคสอะไรบ้างใช่ไหมครับโรคติดต่อทางเดินหายใจเนี่ยเป็นโรคที่เอ่อที่ฮิตที่สุดอันหนึ่ง
ครับ อ่า ครับ
เจ็บคอไอมีเสมหะเจ็บคอไอแห้งๆนะครับ
ฮะเรียกว่าเกือบทุกคนที่ไปเนี่ยมักจะมีประสบการณ์เรื่องนี้อยู่ไม่มากก็น้อย
ไม่มากก็น้อย แล้วก็เชื้ออาจจะดื้อยาใช้ยาบ้านๆอาจจะไม่ได้ผลในบางครั้งนะครับ
นะครับ อ่า ครับก็ต้องระวังเรื่องนี้นะครับแล้วก็นอกจากโรคทางเดินหายใจแล้วเนี่ยโรคที่เจอบ่อยๆเลยนะครับก็คือท้องเสีย
ท้องเสียโรคทางเดินอาหารนะครับ
นะครับโรคทางเดินอาหาร ก็ต้อง ระวังเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ย
ครับ
เรื่องของความดันเรื่องของเบาหวานก็มีบ้างนะครับสำหรับผู้ที่เป็น มีโรคประจำตัวอย่างนี้อยู่นะครับ
ครับ
ก็พยายามเตรียมยา
ครับ
ไปให้พร้อมนะครับพยายาม ซึ่งยานี่อาจจะต้อง สำรองไว้ค่อนข้างให้มากกว่าปกติที่ที่ที่
ครับ เดี๋ยวผมมีข้อแนะนำเรื่องนี้เนี่ยนะครับขอ
ครับที่ที่เคยสำรองไว้นะครับสมมติว่าไปสองเดือนก็ต้อง
ครับ
เตรียมเผื่อไว้ทั้งสองเดือนแล้วอาจจะเผื่อไว้สักสิบห้าวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ยาเนี่ยอาจจะต้องถือติดตัวนะครับ ไม่ได้เช็คอินไป เพราะว่าถ้าเช็คอินไปได้เครื่องบินเนี่ยบางครั้งมันหายไปเลย แล้วมันก็ตามไม่ได้จนกระทั่งแบบสิ้นสุดฮัจญ์ก็มีเหมือนกัน
ครับ
คือ
นอกจากนี้ยังมีเรื่องของที่ที่เจอแล้วค่อนข้างเป็นปัญหาก็คือ เรื่องของเบาหวานแล้วก็มีแผลที่เท้านะครับ
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยผู้ป่วยหลายรายเกือบจะเสียขาที่นู่นนะครับ หรือคนที่เสียขาจริงๆก็มี เพราะว่า คนที่เป็นเบาหวานระยะเรื้อรังระยะท้ายๆเนี่ยนะครับ เส้นประสาทเนี่ยจะเสื่อม เพราะฉะนั้นการรับรู้ความรู้สึกที่ขาเนี่ยจะไม่ดี
ครับ
บางครั้งเนี่ยแผลเนี่ยเวอะหวะมากเลยนะครับ เดินมาตั้งไกลแล้วไม่รู้เลยว่าตัวเองมีแผล แล้วเวลาเดินมาตั้งไกลเนี่ยโอกาสติดเชื้อก็สูงมาก แล้วก็เนื่องจากสภาพการของฮัจญ์เองเนี่ยทำให้เกิดความลำบากในการจะดูแลเรื่องพวกนี้
ครับ
ก็มีผู้ป่วยหลายรายเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมานะครับ
ครับอันนั้นผมมีภาพอยู่ด้วยเดี๋ยวขอภาพ insert เข้ามานิด
อีกทีครับ
ครับนี่ก็เป็นภาพที่ ผู้ป่วยเนี่ย รองเท้าหายนะครับแล้วก็เดินนะครับ จนกระทั่งเกิดแผลผุพองอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็มาหา ในระยะอย่างนี้ครับก็ก่อนที่เขาจะมาเนี่ยเขาก็โปะสมุนไพรหรือว่าอะไรมาอย่างเงี้ยซึ่งบางทีก็ทำให้ติดเชื้อมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะผ่านไปเร็วๆนะครับว่าเจอกับ ผู้ป่วยภาวะนี้เยอะมากแค่ไหนนะ นี่ครับอันนี้ก็ตัดไปเลยนะครับ อันนี้ก็เดินจนเป็นแผลขนาดนี้นะฮะ วันหนึ่งก็เดินเยอะมากนะครับแล้วก็ยิ่งถ้าเป็น เบาหวานแล้วเนี่ยจะทำให้มีการดูแลรักษาค่อนข้างยากนะครับ นี่นะครับบางทีก็ ขนาดนี้ก็มาหาเรานะครับซึ่งบางที พอพยายามที่จะรักษาแล้วเนี่ยบางทีก็อาจจะ ทำได้ ในในอย่างเงี้ย เราอาจจะ ดูแลรักษาที่หน่วยของเราอาจจะไม่ได้เต็มที่นะครับอันนี้ก็คือเราจะต้องส่งไปที่
จับส่งโรงพยาบาล
โรงพยาบาลในซาอุนะครับเพื่อที่จะให้เขาดูแล
ครับ
นี่นะครับก็จะขอผ่านไปเร็วเลยนะครับว่าเราเจอกรณีอย่างเงี้ยทุกปีนะครับก็อยากจะฝากบอกพี่น้องนะครับว่า ถ้าท่านมีโรคเรื้อรังประเภทเบาหวานหรืออะไรเงี้ยครับกรุณาดูแลรักษาเท้าของท่านให้ดีนะครับ
ครับแล้วก็เอ่ออีกโรคอีกกลุ่มหนึ่งที่เจอได้บ่อยๆก็คือ ในเรื่องของเอ่อ ปัญหาของความร้อนนะครับ
ครับ
ซึ่งในช่วงที่ที่ไปเนี่ยถ้าเป็นช่วงที่ตรงกับหน้าร้อนของซาอุดิอาระเบียเนี่ยแล้วก็เอ่อไม่ได้รับการระวังตัวให้ดีอยู่ในที่ที่ร้อนนานๆออกอยู่ในกลางแดดนานๆเนี่ย
อืม
ก็เกิดภาวะลมแดดหรือว่า heat stroke ได้
ครับ
ที่ที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยในหน่วยแพทย์สนามที่เขาเตรียมไว้เนี่ยนะครับ จะมีเทคนิคพิเศษคือจับวางบนตะแกรงแล้วก็ฉีดน้ำเพื่อลดความร้อนอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งเป็นเทคนิคที่ใช้ได้ผลแล้วก็จริงๆเนี่ยพัฒนาขึ้นมาใช้ที่นั่นนะครับ
อืม ครับแล้วก็พยายามจะ
เพราะฉะนั้น
ให้ให้ใส่เครื่องนุ่งห่มที่ค่อนข้างหนานิดนึงใช่ครับเพื่อลด
แล้วก็ใช่ครับใช่ครับ
ลดภาวะของการเกิดลมแดด
แต่ว่าในบางครั้งที่ของเอรามเนี่ยก็จะมีเครื่องนุ่งห่มจำกัดก็จะต้องระวังถ้าไม่แข็งแรงจริงๆเนี่ยนะครับก็อย่าไปอยู่กลางแจ้งนานนักแล้วถึงเราไม่สามารถที่จะใช้หมวกได้แต่อนุญาตให้ใช้ร่มได้นะครับ
นี้ได้ ใช่ อ่าครับ
ก็ก็ให้ใช้ร่มนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าขาดน้ำ
ครับ
พยายามเตรียมน้ำสะอาดแล้วก็ดื่มน้ำอยู่ตลอดเวลาในช่วงที่มีโอกาสจะเสียเหงื่ออยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับที่นู่นเนี่ยเป็นความร้อนที่แห้ง
อืม
เพราะว่าความชื้นสัมผัสในอากาศเนี่ยน้อย เพราะฉะนั้นเวลาร้อนเนี่ยเหงื่อที่ออกมามันจะระเหยออกไปหมด
ครับ
เราจะไม่รู้สึกว่าเหงื่อเราออกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง
อ่า ครับเราแว่นกันแดดนี่มีประโยชน์ไหมฮะแว่นกันแดด
มีครับเราก็ใช้ได้ด้วยโดยเฉพาะในกับคนที่ทนแสงจ้าๆได้ไม่ค่อยดี ลานสีขาวที่อยู่หน้ามัสยิดฮารอมเนี่ยนะครับช่วงกลางวันตอนเที่ยงวันเนี่ยแสงสะท้อนสีขาวเนี่ยจะแรงมากแล้วก็จะแสบตาเวลาเดินผ่านลานนะครับแว่นกันแดดก็มีประโยชน์เหมือนกันตรงนี้เนี่ยนะครับ
อืม ครับอ่า
แล้วก็มีปัญหาอื่นอีกไหม
ท่าน
จริงๆเนี่ยผม
ผื่นคัน
ผื่นคันก็มีปัญหาเรื่องพวกนี้ด้วยครับก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ
ครับ อืม
เมื่อกี้เราพูดเรื่องนั้นคือสรุปเนี่ยนะครับคร่าวๆเนี่ยก่อนเอ่อเตรียมตัวเนี่ย ถ้าพยายามทานอาหารที่สะอาดนะครับอาหารที่ แน่ใจว่าสะอาดสุกใหม่ๆอาหารที่ค้างอยู่ข้ามมื้อเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษเพราะโอกาสเสียง่ายในอุณหภูมิอย่างนั้นนะครับ อันที่สองเนี่ยต้องมีการเดินเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้องฟิตร่างกายให้ดีแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยออกกำลังกายก่อนเดินทางถ้าทำได้นะครับ ยิ่งแข็งแรงเท่าไหร่อินชาอัลลอฮ์โอกาสที่จะประสบปัญหาเรื่องแข็งแรงไม่พอมีปัญหาก็จะน้อยลงเท่านั้น บางครั้งเนี่ยนะครับโดยเฉพาะคนที่เชื่อในเรื่องของการทำอุมเราะห์ซุนนะห์แต่จะทำอุมเราะห์เยอะมากเกินไปเนี่ย
อือฮึ
มหาเรื่องข้ออักเสบก็มีเหมือนกันเพราะว่าการเดินแซแอร์แต่ละครั้งนี่ก็เป็นระยะทางพอสมควรเหมือนกัน
อือฮึ ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าอย่าขาดน้ำ
อือฮึ
น้ำสะอาดเนี่ยให้เตรียมไว้ตลอดแล้วก็ต้องระวังด้วยว่าน้ำนี่สะอาดจริงไหมมีกลิ่นคลอรีนแรงไปไหม
อือฮึ
แล้วอาหารเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะกินไม่ค่อยได้เพราะว่าอาหารที่เขาเตรียมไว้ให้เนี่ยอาจจะเป็นอาหารที่ไม่เหมาะกับปากพวกเราแต่ถ้าใครก็ตามเกิดมีอาหารที่ทานได้เนี่ยครับระวังอย่าทานให้อิ่มจนเกินไปเพราะว่าถ้าทานอาหารอิ่มจนเกินไปจะเกิดอาการท้องอืดแน่นท้องซึ่งก็เกิดความลำบากได้
ครับ พูดถึงเรื่องอาหารนี่ก็ต้องพูดถึงเรื่องสุขภาพช่องปากด้วยเหมือนกัน
ครับ
มีภาพ เอ่อ ให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นสุขภาพช่องปากของฮุจญาตเรานะครับ มีหลายท่านที่มีปัญหาอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีเรื่องของเหงือกอักเสบ ฟันผุนะครับ แล้วก็ดูสิครับ อย่างนี้เลยนะครับ
ซึ่งโดยหลักการแล้วจริงๆเนี่ยสุขภาพช่องปากเนี่ยถือว่าไม่ใช่เรื่องที่ฉุกเฉินเพราะฉะนั้นเนี่ยหน่วยแพทย์ไม่มีทันตแพทย์ไปด้วยนะครับ
อ่าฮะ ใช่ครับ แต่เราก็พยายามที่จะแนะนำหรือว่าอย่างน้อยเนี่ย ก็คือบอกว่าให้แปรงฟันหลังจาก เอ่อ รับประทานอาหารแล้วนะครับ แปรงฟันบ่อยๆนะครับ ดูนะครับ
ซึ่งเป็นสุนนะนะครับการแปรงฟันและที่นู่นเนี่ยถ้าเกิดใครอยากใช้ซีวักก็หาซื้อไม่ยากครับ
ครับ อืม
แล้วก็ ในคนบางคนซึ่งค่อนข้างเจ้าเนื้อและเดินเยอะๆเนี่ยนะครับตรงขาหนีบเนี่ยเนื้อจะเสียดสีทำให้เกิดผื่นได้ ซึ่งจริงๆเนี่ยตัวพวกปิโตรเลียมเจลลี่หรือวาสลินเนี่ยซึ่งไม่มีกลิ่นนะครับสามารถใช้ได้ในช่วงของการครองเอรอมเนี่ยเท้าก็จะกันตรงนี้ได้
อือฮึ อ่าฮะ
แล้วก็ถ้าคนมีโรคประจำตัวเนี่ยนะครับอย่างที่คุณหมอแม็กบอกเนี่ยครับว่าให้เตรียมยาให้พร้อมเนี่ยในบางปีเนี่ยจะมีการตรวจเข้มงวดนะครับแล้วเพื่อป้องกันการ หลบซ่อนนำสารเสพติดเข้าไปในประเทศถ้าเกิดยาเนี่ยเอาไปเยอะๆแล้วไม่ได้มีการบ่งชี้ชัดเจนว่าเป็นยาอะไรเนี่ยบางครั้งก็เกิดมีปัญหาตอนตรวจเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมีโรคประจำตัวเนี่ยก็จะให้คุณหมอประจำตัวเขียนใบรับรองแพทย์ว่าเป็นอะไรต้องนำยาอะไรติดตัวไปบ้าง
อืม อืม
และโดยเฉพาะเนี่ยถ้าเกิดมียาฉีดเช่นอินซูลินเนี่ยนะครับจะต้องเอาเข็มฉีดยาขึ้นเครื่องบินใบรับรองแพทย์นี่ก็สำคัญเพราะไม่งั้นเนี่ยตรงสนามบินไม่ให้เราเอาของนี้ขึ้นเครื่องบินของเหลวกับเข็มเนี่ยนะครับ
ครับ เอ่อ ผมมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าตอนที่ เอ่อ ไปเป็นแพทย์กับหน่วยพยาบาลเนี่ยนะบางทีก็มี
ครับ
เอ่อ สุภาพสตรีก็จะมาขอ เอ่อ ยาหยุดประจำเดือน นี้คุณหมอมีความเห็นว่าไงครับ เราจะให้ได้ไหม หรือว่าเราจะแนะนำว่ายังไงดี
คือยาจุดประจำเดือนในหน่วยแพทย์เนี่ยอาจจะไม่มีครับแต่ว่าถ้าปรึกษาหมอสูตินารีประจำตัวเนี่ยเขาอาจจะให้ไปได้แต่ปัญหามันคือว่าอย่างที่เราบอกนะครับตอนช่วงรอมฎอนเราเคยคุยเรื่องนี้ไปแล้วว่า มันไม่ได้ผลกับคนทุกคน และบางครั้งเนี่ยนอกจากไม่ได้ผลแล้วเนี่ยมันทำให้เลือดที่จะออกมาแล้วหยุดตามช่วงเวลาเนี่ยเกิดออกกระปริดกระปรอย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย แทนที่จะช่วยอาจจะสร้างปัญหาที่มากกว่าขึ้นไปอีก
อืม
ก็ต้องต้องระวังให้ดีชั่งใจให้ดีว่าจะใช้ยาตัวนี้จริงไหมนะครับ คือบางคนเนี่ยถ้าใช้ได้ผลและเริ่มจำเดินไปได้ทำให้ทำอิบาดะห์ได้สะดวกแล้วก็ไม่มีอุปสรรค
ครับ
จากประจำเดือนเนี่ยก็ทำได้ละถือเป็นเรื่องดีแต่มีบางเคสนะครับซึ่งอาจจะไม่ใช่ส่วนใหญ่แต่ว่ามีจริงๆซึ่งว่ายาไม่ได้ผลแล้วก็ทำให้เกิดเลือดออกกระปิดกระปอยซึ่งสร้างปัญหามากกว่าด้วย
อืม อืม อันนี้ก็คือคำแนะนำทางการแพทย์ของเราจริงๆแล้วคือเราก็ไม่อยากให้ใช้ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆเนี่ย เขาอยากจะไปตะวาฟหรือว่าอยากจะ ไปทำอิบาดะห์นี่เราจะให้ได้ไหมคือส่วนใหญ่นี่ที่จะให้เนี่ย ที่เคยมีการให้กันก็คือในส่วนของฮอร์โมนพวกพรีมาลูดอะไรพวกนี้ครับอันนั้นจะให้
ใช่ครับ คือจริงๆเนี่ยเอ่อ
ให้ได้ไหม
แล้วประเด็นคือว่ามันต้องกินให้ทันเวลาด้วยครับ
อ่าฮะ
เช่นเอ่อพรุ่งนี้ประจำเดือนจะมาอยู่แล้วเนี่ยท้องเริ่มปวดแล้วแล้วให้กินยากลุ่มนี้
ครับ
ก็อาจจะไม่ทัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเอ่อต้องมีการเตรียมการให้ดีแล้วผมว่าจริงๆเนี่ยอันเนี้ยจะต้องเตรียมการไปตั้งแต่เมืองไทยปรึกษาหมอประจำตัวแล้วเตรียมยาไปเลยแล้วก็พอนับวันให้ดีว่าช่วงไหนประจำเดือนจะต้องกินกันก่อนกี่วันเพราะมียาอยู่หลายตัวที่ใช้ได้นะครับเป็นกลุ่มโปรเจสเตอโรนเนี่ยก็จะช่วยยืดเวลาออกไปแต่ว่า
อ่า อืม
อย่างว่าล่ะครับเดินหนักๆเดินมากๆเนี่ยบางทียามันก็ไม่ได้ผลเหมือนกัน
อืม
ก็มีการลอกหลุดของเยื่อบุทำให้เกิดเลือดไหลออกมาได้นะครับ
วันหนึ่งเนี่ยเอ่อคุณหมอเคยประเมินไหม ฮุจญาตจริงๆเนี่ย ในช่วงภาวะที่ก่อนที่จะถึง เรื่องของการไปช่วงช่วงฮัจญ์เนี่ยนะครับ เขาจะต้องเดินประมาณเท่าไหร่ วันหนึ่ง
ผมว่าสมัยนี้เยอะกว่าสมัยก่อนครับ
เคยประเมินไหม ครับ
ถ้าเขาเดินโดยที่ไม่มีรถมาส่งนะครับ
อืม
หลายกิโลอยู่นะครับคือคือถ้าในช่วงของฮัจญ์จริงๆเนี่ย
อืม เอาช่วงก่อนฮัจญ์ก่อน
ถ้าเกิดก่อนฮัจญ์เนี่ย
อ่าเดินไปมัสยิด
ถ้า
ประมาณตอนนี้
ผมตีซะว่าอย่างต่ำเอาวันละสองกิโลสองกิโล
อ่าวันละสองกิโลนะครับที่จะเดินไปกลับระหว่างมัสยิดกับที่พัก
มัสยิด ไปไปมาๆนะครับ
ไปไปมานะครับแล้วก็อยู่ในมัสยิดฮารอมแล้วเนี่ย
เกือบตะวาฟ
ต้องเดินตะวาฟเจ็ดรอบ
ถ้าเกิดเอ่อ
คิดเป็นระยะทางประมาณ
ถ้าคนแน่นแล้วขึ้นชั้นสอง
อ่าฮะครับ
เอ่อปัจจุบันก็คงทำไม่ได้
อันนั้นก็เป็นรอบใหญ่
เพราะว่าชั้นสองตอนนี้เดินไม่ได้ต้องมาตะวาฟบนไอ้วงกลมๆซึ่งขึ้นได้เฉพาะรถเข็น
อ่าครับ ที่เขา อ่าฮะครับ
ก็แต่ว่าก็ก็หลายร้อยเมตรอยู่นะครับเดินตะวาฟ
สักครึ่งกิโลพอได้ไหมห้าประมาณครึ่งกิโลนะครับทำตะวาฟแล้วก็เดินสะแออีกประมาณ
ได้ครับ งานเขา ครับ ถ้าใครทำอุมร้อนนะครับหรือครั้งแรกที่เข้ามักกะแล้วทำอุมร้อนในคนที่ทำฮัจญ์ตะมัตตุเนี่ย
อะไรนะ อ่า ครับ ตะมาตัวอ่าต้องเดินสะแอด้วยนะครับเจ็ดรอบนี่ประมาณ
ต้องเดินสายแอร์ด้วยครับ อันนั้นหลายโลอยู่นะครับ
ประมาณได้ไหมครับ ก็ประมาณ
ระหว่างซาฟามาระกี่ร้อยเมตรนะครับ
สี่ร้อยประมาณโดยสี่ร้อยก็เจ็ดก็
สี่ร้อยเมตร สี่ร้อยคูณเจ็ด สองก็เป็นสองกิโล กับแปดร้อยเมตรกับสามกิโล
เกือบสาม กิโล ก็วันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าหกหรือเจ็ดกิโลได้ไหม ตีซะว่าเกือบสิบกิโล
ครับ
นะครับวันหนึ่งนะครับ สิบกิโลนี่เยอะนะ
แล้วคนที่ต้องการฮัจญ์แบบเอ่ออัฟดอนมากๆเลียนแบบนบีทุกอย่าง
อ่าฮะ ครับ
ช่วงจากเอ่ออารอฟา ไปมุสดาลิฟะห์มามีนาตัดสินใจจะเดินเองอีกก็อีกหลายกิโลอยู่นะครับ
อ่ะ อ่าอันนั้นคือช่วงไปทำฮัจญ์
ครับ
อันนี้ช่วงก่อนทำฮัจญ์นี่ก็เดินหลายกิโลแล้ววันหนึ่งสิบกิโลช่วงฮัจญ์นี่ยิ่งกว่านั้นอีกใช่ไหมครับถ้าสมมติว่าถ้าจะทำตามซุนนะห์หรือว่าทำตามแบบอย่างของท่านศาสดาก็คือการเดิน
ใช่ครับ ครับ
อันนั้นก็หลายสิบกิโลอยู่
ใช่ครับ
ประมาณ โอ้ไม่รู้แหละคือประมาณหลายอันอันเนี้ยก็คือกำลังจะบอกว่าการที่เราจะต้องออกแรงขนาดนั้นนะครับในแต่ละวันเนี่ยถ้าไม่ฟิตจริงๆเนี่ยทำไม่ได้นะ
ใช่ครับมันเป็นมันเป็นอิบาดะห์ที่ต้องใช้กำลังแล้วก็
นะครับ
ระหว่างทางก็อาจจะเดินเหยียบขาแกนล่มเหยียบไม้อะไรสารพัดอย่างก็มีคนมีบาดแผลมีอะไรเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจริงๆนะครับฮัจญ์เนี่ยเป็นอิบาดะห์ที่ได้บุญเยอะ
อืม
แล้วก็เป็นการลบล้างบาปถ้าอัลเลาะห์อนุญาตให้เพราะฉะนั้นต้องต้องฟิตร่างกายให้ดีๆนะครับ
อืม ครับนี่ก็คือความยากลำบากส่วนหนึ่งนะเราอาจจะบรรยายได้ไม่หมด
ต้องไปเจอเองครับคุณหมอแม็กถามนิดนึงก่อน
นะครับ อ่า อ่าฮะ
จำความรู้สึกที่เจอไบตุลเลาะห์ครั้งแรกได้ไหมครับ
อ๋อครับอันนี้ก็คือ บรรยายไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าเป็นความแบบซาบซึ้งอะไรค่อนข้างมากนะอย่างมากนะครับ
อ่า นั่นแหละครับ นั่นแหละครับคือเวลาคนถามผมประโยคนี้ตอนนั้นเนี่ยเพื่อนผมถามผมภาษาอังกฤษ
อ่าฮะครับ
สิ่งที่ผมอึ้งแล้วผมพูดไม่ออกมัน indescribable อะครับมันมันอธิบายไม่ได้ว่าเป็นอะไรยังไง
อืมครับ ครับก็ขอให้ ผู้ที่ตั้งใจว่าอยากจะไปทำฮัจญ์เนี่ยก็ขอให้ได้มีโอกาสได้ไปทำฮัจญ์นะครับแล้วก็สำหรับผู้ที่ไปทำฮัจญ์แล้วก็ขอให้ทุกท่านได้ฮัจญ์ที่มับรูตนะครับ
แล้วก็มีอันนึงครับถ้าใครเนี่ยเป็นโรคเจ็บปวดเรื้อรังปวดนะครับปวดความเจ็บปวดเพนนะครับต้องใช้ยาแก้ปวดที่มีกลุ่มยาเสพติดปนอยู่ด้วยสารเสพติดเช่นกลุ่ม
อ่า
narcotic ในเรื่องของมอร์ฟีน
อ่า
อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
หรือว่ายากลุ่มเฟนตานิล patch หรือว่ายา มอร์อันนี้เป็นยากินเนี่ยนะครับ ก็ระวังนิดนึงนะครับเพราะจริงๆสารพวกนี้เป็นสารที่ ห้ามนำเข้าซาอุดิอาระเบีย
อืม
นอกจากว่าหมอของเขาเองเนี่ยในโรงพยาบาลเขาเองรับนำเข้า
อืม
บางครั้งเนี่ยอาจจะถูกตรวจสกัด ที่ด่านได้ ซึ่งหลายๆครั้งเขาก็ไม่ได้ตรวจแต่ถ้าเขาตรวจแล้วเขาออกไปเนี่ยเขาไม่ผิดเพราะกฎหมายเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจ็บปวดไม่แรงมากเนี่ยสามปีอาจเปลี่ยนเป็นกลุ่มของยาที่เบาลงมาได้อย่างเช่นทรามาดอล
อืม อืม
ซึ่งเป็นกลุ่มคล้ายๆกับเป็น opioid analog ซึ่ง
อืม
อันเนี้ยน่าจะเข้าประเทศได้แม้กระทั่ง หน่วยแพทย์บางหน่วยแพทย์เนี่ยนะครับ
อืม
ยานอนหลับเช่นไดอะซิแปม แวเลียมสองมิลลิกรัมห้ามิลลิกรัมก็ห้ามนำเข้าหน่วยแพทย์ไทยเนี่ยไม่ได้รับการอนุญาตให้นำเข้า
อืม ใช่ครับ
ขณะที่หน่วยแพทย์ประเทศอื่น อนุญาตได้เพราะความเชื่อถือระดับประเทศต่างกันอีก
อืม อันนี้ก็เป็น point ที่สำคัญนะโอเคนะครับ
นี่ค่ะนะครับต้องระวังเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ
เป็นประเด็นที่สำคัญ อ่ะครับถ้างั้นเดี๋ยว
พักเบรกนะครับ
ช่วงนี้พักเบรกกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ
แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับ ซึ่งถามตอบนะครับถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมตัวไปฮัจญ์เรื่องสุขภาพหรือเรื่องยาหรือรายละเอียดอะไรนี้ถามเข้ามาได้นะครับ
ครับงั้นเดี๋ยวช่วงนี้พักกับพบกับเบรกก่อนนะครับ
Allah says, says and it will be. Kun fayakun. Be and it will.